แต่มีอีกประเด็นหนึ่งซึ่งอันนี้น่าสนใจ หลายคนเคยได้ยินเรื่องราวไอ้พวกอาวุธชีวภาพต่างๆนะครับที่เราอาจจะเห็นในหนังสงครามหรืออาจจะได้ยินจากข่าวเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับมีการเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาจากทางฝั่งรัสเซีย โดยกองทัพรัสเซียเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในระหว่างที่เขาบุกไปเมืองนั้นเมืองนี้เนี่ย ได้พบห้องปฏิบัติการทางชีววิทยาของยูเครนซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการที่ได้รับเงินอุดหนุนจากอเมริกาประมาณสามสิบแห่งนะที่ร่วมมือกันระหว่างยูเครนกับอเมริกาเนี่ยนะครับและปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยก็พบหลักฐานทำนองว่าเจ้าหน้าที่ยูเครนเนี่ยได้ทำลายพวกเอ่อเอกสารสำคัญรวมถึงทำลายเชื้อโรคในห้องปฏิบัติการทิ้งเพื่อพูดง่ายทำลายหลักฐานต่างๆนะครับก็เลยเป็นประเด็นว่านี่มีการร่วมมือกันระหว่างยูเครนกับอเมริกาอเมริกาให้ทุนมาเนี่ยนะกำลังคิดไอ้เรื่องของอาวุธเชื้อโรคอาวุธชีวภาพอะไรหรือเปล่านะครับนี่กลายเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับ
อาวุธชีวภาพ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทาง แน่นอนนะพอข่าวแบบนี้ออกมาในทางยูเครนก็ออกมาปฏิเสธบอกว่าไม่ได้กำลังพัฒนาอาวุธชีวภาพและจากข้อมูลของสถานทูตสหรัฐในกรุงเคียฟนะครับ โครงการนี้ชื่อว่าโครงการลดภัยคุกคามจากชีวภาพของกระทรวงกลาโหมอเมริกาซึ่งกำลังทำเพียงแค่ ร่วมมือกับพันธมิตรทั้งหลายตอบโต้ภัยคุกคามจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อคือเขาบอกว่าหนึ่งเนี่ยที่ห้องวิจัยที่ว่าเนี่ย
ไม่ใช่อาวุธชีวภาพ
ไม่ใช่อาวุธชีวภาพนะครับเขากำลังวิจัยเรื่องกับเอ๊ะถ้ามันมีโรคติดเชื้อการแพร่ระบาดมาจะตอบโต้กันยังไง
อืม ค่ะ
เป็นเป็นวัตถุประสงค์ทางการแพทย์ประมาณนั้น
อ่ะ อันนั้นยูเครนก็อ้างแบบนั้น แต่ว่าที่น่าสนใจเพราะว่าโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมายืนยันข้อมูลนี้ค่ะ แล้วในข้อมูลเนี่ยทำให้เรารู้เลยว่าจีนเนี่ยก็ติดตามเรื่องนี้เพราะเขาสามารถจะบอกตัวเลขของห้องแลบ
ครับ อืม
แล้วก็การทดลองแบบนี้ในประเทศต่างๆที่อเมริกาให้เงินสนับสนุนอยู่ออกมาเป็นจำนวนแล้วนะคะว่ามีกี่ห้องแลบมีกี่ประเทศบ้างเจ้าหลี่เจียนค่ะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนบอกว่าจากข้อมูลที่เขามีเนี่ยนะคะ
อืม
ห้องแลบวิจัยในยูเครนเนี่ยเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น
โอ้ยอดของภูเขาน้ำแข็งแปลว่าข้างล่างมันมีอีกเยอะ
เพียบค่ะไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวและกระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนได้ควบคุมห้องแลบแบบนี้ถึงสามร้อยสามสิบหกแห่งในสามสิบประเทศทั่วโลกแต่ว่าก็อย่างที่ได้กล่าวไปอย่างที่ยูเครนอ้างเวลาที่ใครมาถามเนี่ยก็จะอ้างว่าอ๋อก็เป็นการทดลองกันเพื่อความปลอดภัยเสริมความแข็งแกร่งด้านสาธารณสุขแต่ข้อมูลที่จีนมีบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นนะคะในคำกล่าวหาซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการระบุตัวเลขอย่างชัดเจนค่ะเจ้าหลี่เชียนบอกว่าจากข้อมูลทางสหรัฐเป็นคนเผยแพร่เองพบว่าสหรัฐมีห้องแลบวิจัยในยูเครน
อ่า ครับ
ยี่สิบหก แห่งและหลังจากที่กองทัพรัสเซียบุกรุกรานยูเครนเขาก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องหาทางรับประกันความปลอดภัย
อืม
ว่ามันจะไม่เกิดการแพร่กระจายของเชื้อเหล่านี้ออกไปสู่สังคมโลกเนี่ยนะคะคือจีนเนี่ยเรียกร้องว่าสหรัฐนั่นแหละ คุณเป็นฝ่ายที่คุ้นเคยกับห้องแลบแบบนี้มากที่สุดคุณควรจะเผยแพร่รายละเอียดต่างๆให้มากสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ว่า ห้องแลบของคุณเนี่ยที่คุณสนับสนุนอยู่มันจัดเก็บไวรัสอะไรทำการวิจัยอะไรคุณเนี่ยต้องออกมาเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้และที่สำคัญเนี่ยเขามีข้อมูลบอกว่าที่ผ่านมาสหรัฐพยายามจะขัดขวางขัดขวางจนเกินงาม
อืม โอ
ขัดข้วางจนผิดสังเกต
อ่า
ในการจะจัดตั้งกลไกตรวจองค์กรอิสระในการตรวจสอบค่ะซึ่งทางจีนก็บอกว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันก็ยิ่งซ้ำเติมความกังวลของประชาคมโลกที่มีต่อไอ้ห้องแลบต่างๆเหล่านี้ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันอันตรายหรือไม่อย่างไร
นะครับโอ้นี่ต้องบอกว่าจีนเนี่ย
ค่ะ
ได้จังหวะเลย
ค่ะ
ในการแบบ พอรัสเซียเปิดปุ๊บจีนก็เข้ามาซ้ำแล้วมาขยายแผลให้เห็นเลยแล้วบอกว่า
ค่ะ
มากกว่านั้นอีกนะครับหมายถึงว่า เฮ้ยคุณคุณรู้อ่ะคุณก็ต้องออกมาคุณก็ต้องชี้แจงนะคุณก็ต้องเข้ามาช่วยดูแลว่าไวรัสเป็นไวรัสตัวไหนอะไรยังไงคือคือไล่บี้เพื่อให้คายออกมาซึ่งเอาแน่นอนอเมริกาก็คงไม่ไม่เปิดเผยอะไรมากมายหรอกนะครับแต่ว่าก็เป็นจังหวะที่จีนจะทำให้เห็นว่าสิ่งที่อเมริกาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คิดไปไกลได้เลยนะสิ่งที่อเมริกาเคย ไปกล่าวหาอิรัก
อืม
สมัยซัดดัมฮุเซนที่บอกว่ามีอาวุธชีวภาพมีอาวุธโน่นนี่นั่นและเป็นเหตุให้ไปบุกอิรักตอนนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
วันนี้กำลังถูกมุมแมลงย้อนกลับมาว่าอเมริกาก็จะกำลังทำแบบนี้อยู่หรือเปล่า
อืม
อะไรทำนองนี้นะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ก็ไม่มีใครประเทศไหนไปกล้า ไปทำอะไรกับอเมริกันนะครับจีนก็ได้แต่แล้วเออคุณก็ต้องเปิดเผยมาเกิด
ค่ะ
มันหลุดรอดมาคือเหมือนเราดูหนังใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้พวกหนังเอเลี่ยนต่างๆเนาะพวกส่วนมากก็จะออกมาจากห้องแลบ
เออใช่ใช่ใช่
วิจัยนะห้องแลบที่แบบอันไกลโพ้น
เพราะคุณจำได้ไหมตอนโควิดอ่ะ
ฮะ
อเมริกาก็กล่าวหาว่าจีนนั่นแหละ
ปล่อย
ปล่อยเชื้อไอ้นี่มันหลุดออกมาจากห้องแลบเลยมันทำให้เกิดไอ้ไอ้ไวรัสโควิด
เออ ครับ
สิบเก้า ขึ้นมาเนี่ยก็เล่นประเด็นนี้กันเนี่ยนะคะอันนี้ก็เลยได้จังหวะที่จีนเองเนี่ยก็อาจจะ ตอบกลับไปยังอเมริกาด้วยซึ่งข้อมูลของห้องแลบในยูเครนโดยได้รับการสนับสนุนจากจากอเมริกาเนี่ย มีข้อมูลจากทางสื่อมวลชนของบราซิลค่ะ Rio Times นะคะซึ่งเป็นสื่อมวลชนของบราซิลก็มีมีการไปสืบหาข้อมูลเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็บอกว่าเขาพบข้อมูลว่าสถานทูตอเมริกาในยูเครนลบข้อมูลทุกอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับห้องแลบแห่งนี้ในยูเครนออกจากเว็บไซต์ของสถานทูตค่ะโดยผู้สื่อข่าวคนนี้เนี่ยนะคะอ้างว่าแหมไม่รู้มันเป็นเรื่องยังไงนะ เจ้าหน้าที่สถานทูตเนี่ยลืมลบเอกสารฉบับหนึ่ง
อ๋อบังเอิญบังเอิญ
บังเอิญอย่างกันในหนัง
เออ
บังเอิญบังเอิญลืม
นี่ถ้าเป็นภาษาไทยก็เดชะบุญ
<laughs> ลืมลบเอกสารฉบับหนึ่งซึ่งเป็นข้อมูลที่เปิดเผยให้เห็นว่าเพนตากอนกำลังให้การสนับสนุนเงินทุนกับห้องแลบแห่งใหม่สองแห่งในกรุงเคียฟแล้วก็เมืองแล้วก็เมืองโอเดสซาด้วยนะคะ
อ่านี่นะฮะ
ค่ะ
นี่เป็นข้อมูลอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ